สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ช่อง Popklin นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดงานนะคะ เปิดสะพานวัดเขาตะแบกนะคะ คนเยอะมากนะคะ ซื้อดอกไม้มาแล้วนะคะ เราจะไปไหว้พระกันนะคะ เราจะไปดู sky walk นะคะ โอเค เดี๋ยวเรา คนเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราหาทางไปก่อนนะคะ เราหาทางไปไม่เจอนะคะ ฟ้า
ไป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 เราไปเที่ยวกันไปเราไปเที่ยวกันไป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 เราไปเที่ยวกันไปเราไปเที่ยวกันเฮ้ยเราอยากไปทะเลเฮ้ยเราอยากไปภูเขาเฮ้ยเราอยากไปดูดอกไม้เฮ้ยเราจะไปภูเขาเออเราอยากไปดูดาวเออเราอยากไปดูดาวเออเราจะไปกางเต็นท์เฮ้ยอยากไปดูทะเลหมอกเฮ้ยอยากจะไปตรงไหนนะคิดไม่ออกไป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 เราจะไปไหนกันดีนะไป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 เราจะไปไหนกันดีเฮ้ยทำไมฝนมันตกอ่ะทำไมฝนตกไม่หยุดเฮ้ยพายุมันเข้าแล้วเราจะไปทะเลยังไง
วันนี้ก็มีที่เพิ่มมานะคะ ก็ต้นไม้สีแดงนี่นะคะ ก็เดินเข้ามานะคะ ก็จะเจอต้นไม้สีแดงสวยงามนะคะ วันนี้อากาศเย็นมากเลยนะคะ ลมแรงมากเลยนะคะ ก็เดินแล้วเหมือนเดินอยู่ในห้องแอร์เลยนะคะ ไม่เหนื่อยนะคะ สะพานสีขาวช่วงนี้นะคะ ก็ไม่ต่างไปจากเดิมนะคะ ก็ที่แตกต่างก็คืออากาศนะคะ อากาศหนาวนะคะ ก็เดินแล้วไม่ร้อนนะคะ ไม่ค่อยมีแดดนะคะ แล้วเราไปช่วง 9 โมงเช้านะคะ ก็ อากาศดีมากๆเลยนะคะ ครั้งนี้นะคะ เรามาเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะคะ วันนี้นะคะ ผู้คนเยอะมากเลยนะคะ เราต้องเซฟหน่อยนะคะ ต้องใส่แมสนะคะ คนเยอะจริงๆค่ะ แน่นถนัดไปเลยนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ขึ้นไหมนะคะ sky walk นะคะ
มีสองทางนะคะ บันไดกับข้างล่างนะคะ เราไปข้างล่างดีกว่านะคะ เพราะว่า เนี่ยเป็นแบบ ทางธรรมชาตินะคะ แต่ว่าไม่เมื่อยนะคะ ถ้าว่าเป็นทางบันไดนะคะ มันจะปวดขามากนะคะ เอาไปทางนี้มันจะแบบเดินไปเรื่อยๆนะคะ นี่ดอกไม้สวยอ่ะ
ก็จะเพลินๆนะคะเจอดอกอะไรเราก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ
ไม่รู้ สวยมากเลย
มันจะทำให้เราไม่เหนื่อยนะคะ
นู่นนู่นนู่น
อันนี้ก็เป็นดอกไม้อะไรก็ไม่รู้ ช่วงนี้นะคะก็เป็นดอกสาบเสือนะคะ ก็ใบนะคะจะใช้ ห้ามเลือดได้นะคะ ก็เดินมาเจอต้นอันนี้นะคะ มันจะเป็นแบบว่าลูกสีแดงๆนะคะ ลูกเล็กๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นซุ้มต้นไผ่นะคะ แล้วก็มีเถาวัลย์นะคะ เถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงใบไม้ร่วงนะคะ ก็ จะแห้งๆหน่อยนะคะ เป็นหน้าแล้งนะคะ ก็ธรรมชาติต้นเฟิร์นนะคะ ก็ แห้งตายหมดเลยนะคะ ก็ต้นไม้เขียวชอุ่มก็ตายหมดเลยนะคะ ต่างจากหน้าฝนนะคะ แต่ก็ยังมีโขดหินสวยๆนะคะ ให้เราได้เซลฟี่อยู่นะคะ เป็นบรรยากาศหน้าแล้งนะคะ หน้า หนาวนะคะ ฤดูหนาวนะคะ ก็จะออกแห้งๆหน่อย แต่ก็สวยนะคะ สวยแบบธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติสร้างสรรค์มา คนที่ไม่รักธรรมชาตินะคะ ก็จะไม่เข้าใจนะคะว่า เอ๊ะ มันสวยยังไงเนาะธรรมชาตินะคะ โขดหินมันสวยยังไง ป่าเขามันสวยยังไงนะคะ เขาก็จะไม่รู้นะคะ สำหรับคนที่ชอบภูเขานะคะ จะเห็นว่ามันสวยนะคะ มันสวยงามเสมอ ช่วงฤดูใบไม้ ร่วง ก็จะมีใบไม้นะคะ ใบไม้ที่ร่วงลงมานะคะ ก็จะ เป็นสี แดง สี เหลืองนะคะ มันก็จะ เป็นพร็อพ สวยงามนะคะ สำหรับป่านะคะ มันก็จะมีต้นไม้อยู่นะคะ ถึงจะไม่เหมือนช่วงหน้าฝน แต่มันก็จะเป็นต้นไม้แบบ อีกอารมณ์หนึ่งในช่วง ฤดูใบไม้ร่วงก็จะมีความโรแมนติกแบบอีกอารมณ์หนึ่งนะคะ โขดหินก้อนนี้นะคะ ก็ยังเป็นที่นิยมนะคะในการถ่ายรูปเซลฟี่อยู่นะคะ ไปก็จะต้องเห็นมีคนเซลฟี่กับก้อนหินก้อนนี้นะคะ แตกต่างจากก้อนอื่นตรงที่มีเถาวัลย์พันบนโขดหินนะคะ ก็จะสวยงามมากนะคะ แล้วก็จะเป็นหน้าผาเป็นเหวลงไปนะคะ ก็นี่เราก็ต้องยืนดีๆนะคะ เวลาถ่ายรูปนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะในการเซลฟี่นะคะ เพราะว่า ถ้าพลัดลงไปนะคะ มันเป็นหน้าผาเลยนะคะ ก็ไม่รู้จะไปถึงข้างล่าง อย่างไรนะคะ
ตรงนี้นิดนึง ไหนหลัง
ดูด้วยดูด้วยดูด้วย
ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเดินขึ้นไปนะคะ ทางเส้นทางธรรมชาตินะคะ ก็จะมีพันไม้เลื้อยนะคะ อันนี้เขาเรียกต้นอะไรก็ไม่รู้นะคะ จะเป็นแบบอย่างนี้นะคะ เป็นลูกบิดบิดเป็นแบนนะคะ แล้วก็จะมีดอกไม้สีม่วง มีดอกไม้ม่วงนะคะ ที่เพิ่มมาใหม่นะคะ คราวที่แล้วเราไปเราไม่เห็นนะคะ ดอกไม้ม่วง
ดอกไม้ม่วงนะคะ เนี่ย ธรรมชาตินะคะ
ธรรมชาติเริ่มจะลงโทษแล้ว
ธรรมชาติมากเลยนะคะ ดอกไม้ม่วงนะคะ ดอกไม้ม่วง นี่ ดอกไม้ม่วง
เคยจะเก็บมาเล่นเนี่ย ใช่ต้นแบบนี้แหละ
ค่ะวันนี้นะคะเราเตรียมดอกไม้มาพร้อมนะคะ ที่จะไป ไหว้พระกันนะคะ ก็จะด้านหลังเรานะคะ จะมีหลวงพ่อโตนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ จะเป็นหลวงพ่อโสธรนะคะ เราต้องเตรียมดอกไม้มานะคะ ช่วงนี้เราอยู่บนโบสถ์นะคะ โบสถ์บนยอดเขานะคะ เราได้เดินบันไดขึ้นมาแล้วนะคะ ก็บันไดตรงช่วงนี้ก็จะประมาณ100กว่าขั้นนะคะ แล้วก็จะไปถึงโบสถ์นะคะ ก็จะเข้าไปปิดทองนะคะ แล้วก็ เสี่ยงเซียมซีนะคะ แล้วก็หาเลขเด็ดนะคะ ตรงนี้นะคะกำลังหาจุดปิดทองอยู่นะคะ เขาบอกว่าให้เราปิดที่หน้า ที่จมูก ที่มือก็จะดีมากนะคะ ที่หัวใจเรียกว่าอะไรอ่ะ ภาษาแบบว่า เราก็ไม่ค่อยรู้นะคะ ปิดทองเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปเขย่าเซียมซีนะคะ เพื่อหาเลขนะคะ ก็ไป เสี่ยงทายดูดวงนะคะ ก็ เป็นความเชื่อนะคะ ส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ก็อันไหนดีเราก็เชื่อว่าดีนะคะ อันไหนไม่ดีเราก็ ทำบุญสะเดาะเคราะห์ไปนะคะ เราได้ใบที่4นะคะ ก็นี่คือที่เราได้มานะคะ ก็ ทุกคนนะคะเห็นเป็นเลขอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ที่ใต้คลิปเรานะคะ ที่เราเดินออกมาจากโบสถ์นะคะ เราก็ มีเรื่องตื่นเต้นเกิดขึ้นนะคะ กระถางธูปนะคะ มีไฟไหม้นะคะ ก็เพราะว่าวันนี้มีผู้คนนะคะ มาปักธูปกันเยอะนะคะ มันก็เลยติดกันนะคะ จากบนโบสถ์นะคะ เราก็จะเดินไปเส้นทางลงบันไดไปนะคะ จะไป sky walk นะคะ ก็จะผ่านตรงนี้นะคะ ก็จะมี ผู้คนนะคะนำเหรียญนะคะมาวางนะคะ
ลองวางเหรียญดูนะคะ ว่าเราจะวางได้ไหมนะคะ นี่ไงล่ะ เป็นไงล่ะ ตรงนี้นะคะเป็นทางเดินไป sky walk นะคะ ผู้คนเยอะมากเลยนะคะ
เห็นผู้คนแล้วเราก็นั่งท้อเลยนะคะ สงสัยไม่ได้ขึ้นแน่เลยนะคะ sky walk นะคะ
อัดยังอ่ะ
สงสัยไม่ได้เดินแน่เลยนะคะ เพราะว่าด้านล่างนะคะ ผู้คนแน่นเอียดเลยนะคะ
นี่นะคะเป็นจุดไปเดินสะพานกระจกนะคะ sky walk นะคะ ก็ ผู้คนเยอะมากนะคะ เราเข้าไม่ได้นะคะ แล้วก็มายืนรออยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะเป็น รายงานสดจาก sky walk นะคะ ก็นี่นะคะ โอ้โห คนเต็มเลยนะคะ นี่นะคะ แบบโอ้ sky walk เขาตะแบกนะคะ
เมื่อกี้นั่งอยู่ยังไม่ได้ซื้อบัตรเลยนะ
เนี่ย
โอ้
คนแบบเยอะมากนะคะ เราคงจะไม่มีสิทธิ์ได้เดินนะคะ
3ทุ่มก็ไม่ได้เข้าหรอกวันนี้
เพราะว่าคนเยอะมากนะคะ
3 ทุ่มก็ไม่ได้เข้า
เดินนะคะ คนหนาแน่นมากนะคะ เดินได้ทีละ100 คนนะคะ สงสัยเราต้องมาเดินวันหลังนะคะ
3 ทุ่มก็ไม่ได้เดินหรอกไปไปไปกลับไป
เนี่ย เยอะมาก เพราะวันนี้เป็นวันแรกอะค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ผู้คนยังหนาแน่นล้นหลามอยู่เลยนะคะ
ทยอยมาเรื่อยๆ
Go home ผู้คนขนาดนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เราก็มาถึง sky walk แล้วนะคะ แต่เราเข้าไม่ได้นะคะ เห็นไหมคะ ต้นไม้ สะพานกระจกนะคะ ไปวันหลังค่อยมาเดินนะคะ
จุดนี้นะคะเราแอบมาส่องนะ แอบมาส่องดู sky walk ตรงจุดนี้นะคะ โอ้โห ผู้คนหนาแน่นนะคะ เรากลับบ้านก่อนดีกว่านะคะ เราอยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวเราไปเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ
เมตร ใช้เวลาในการก่อสร้าง 5 ปีจึงแล้วเสร็จ
ทำพิธีเปิดสะพานสกายวอล์กนะคะ
สิ้นงบประมาณ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่อง Popklin นะคะ เราจะพาไปดู sky walk ชลบุรีนะคะ ก็จะมาดูกันนะคะ วันนี้เราจะได้อะไรบ้าง วันนี้นะคะก็มีพิธีเททองหลวงพ่อโสธรด้วยนะคะ เราก็ต้องซื้อแผ่นทองก่อนนะคะ คราวที่แล้วเราทำบุญทองก้อนไปแล้วนะคะ คราวนี้เราซื้อแผ่นทองบ้างนะคะ ทำบุญไปนะคะ ตามกำลังทรัพย์ของเรานะคะ ตามความสะดวกนะคะ ตามความสบายใจนะคะ สาธุสาธุ ขอให้ได้เงินทองกลับคืนมา รวยเป็นร้อยล้านบาท สาธุสาธุ วันนี้นะคะ ก็จะมี sky walk นะคะ ที่เปิดให้เข้าอย่างเป็นทางการนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเราจะได้ไปเดินไหมนะคะ บน sky walk นะคะ ติดตามดูนะคะว่าเรา จะ ไปถึงขนาดไหนนะคะ ไปเราไปทำบุญกัน ไปเราไปทำบุญกัน ขอให้ลูกถูกรางวัลที่หนึ่งขอให้ลูกรวย ขอให้ลูกมีเงินมีทอง ขอให้ลูกรวยเป็นร้อยล้านบาท ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ขอให้ลูกมีเงินมีทอง สาธุสาธุสาธุ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ผู้ที่ติดตามดูช่อง Popklin นะคะ วันนี้ Popklin นะคะ นำเสนอนะคะ sky walk วัดเขาตะแบงนะคะ แต่นี่ไม่ใช่ sky walk ที่เปิดใหม่นะคะ นี่เป็น sky walk ร้านอาหารนะคะ ก็ เป็น กระจกเหมือนกันนะคะ ก็ สูงเหมือนกันนะคะ แต่อาจจะสูงไม่เท่าสะพาน sky walk นะคะ แต่นี้เป็น sky walk ร้านอาหารนะคะ เพราะว่า sky walk สะพานนะคะ เราเข้าไม่ติดเลยนะคะ ผู้คนเยอะมากเลยนะคะ เราก็เลย ไม่อยากไปต่อคิวนะคะ เราเลยเดินเลี่ยงออกมานะคะ เราก็เลย มา sky walk ร้านอาหารแทนนะคะ ก็ อันนี้ชิมรางไปก่อนนะคะ และเดี๋ยวเราจะไปวันหลังนะคะ sky walk สะพานนะคะ เดี๋ยวเราจะไปวันหลัง ก็ อันนี้ก็สวยดีนะคะ ก็เป็นวิวภูเขานะคะ ก็ ธรรมชาติสวยงามนะคะ ข้างล่างก็มีดอกไม้สีเหลืองเหมือนกันนะคะ ดอกไม้สีเหลืองเยอะมากนะคะ เขาเรียกว่าดอกทองอุไรนะคะ ช่วงนี้บานสะพรั่งสวยงามมากเลยนะคะ ก็อย่างที่เห็นนี่นะคะ ข้างหลังเราเนี่ยนะคะ ดอกทองอุไรนะคะ สีเหลืองบานสะพรั่งเลย ก็ sky walk แค่นี้นะคะ ก็เสียวแล้วนะคะ ไม่ต้องสูงแบบสะพานกระจกตรงนั้นนะคะ นี่ก็เสียวพอควรนะคะ สำหรับ sky walk ตรงร้านอาหารนี้นะคะ ต้องถ่ายเป็นท่านั่งนะคะ ถึงจะเห็นเป็นกระจกนะคะ เป็นระเบียงกระจกตรงร้านอาหารนะคะ นี่ถ้านั่งนะคะ ถึงจะเห็นว่าเป็นกระจกนะคะ อันนี้รูปที่เราแคปมานะคะ ก็จะได้เห็นอย่างชัดเจนนะคะ รูปที่ได้จะเป็นแบบนี้นะคะ Story Popklin